สวัสดีเพื่อนๆ เช้ามื้อวันมื้อสุดท้ายในมื้อนี้มื้อเป็นมื้อที่ ได้ส่งสการแล้วมื้อนี้ ก็ไปโคตรเตาถ่านแม่บ้านสแตนเลสเรา ตื่นแต่เช้าตีสามตีสี่พู้นละ
เอ๊ะแล้วเราชุกเราบอกเขานะ เดี๋ยวโอฟันสักหน่อย
ตื่นแต่เช้ามาก็นึ่งข้าว ผัก นี่แหละบรรยากาศของชีวิตชุมชนของ คน บ้านไร่เรา ช่วยการช่วยงาน มื้อนี้พี่น้องมาร่วมการร่วมงานช่วยการช่วยงานกันหลายเด้ นักปราชญ์ก็หลายมื้อนี้ ทีมงานคุณภาพ สถานที่แต่พี่ วัดธงทิพย์พี่ก็แล้วละ พิธีพร้อมแล้วกำลัง ไปเอาของมาประดับ ของก็ลงมาเตรียมไว้แล้วจัดเตรียมที่พี่ เตรียมการเมียนทั้งนี้ก็ แล้วละ มันเว้าอยู่นี่ครับมหาวนโทคำนาม
จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลกนะครับพอย้ายโลกหลีกลี้หนีพ้นได้แล้วพี่น้องเด้อตายนี่มันก็เป็นคู่คือเงามันแล้วพี่น้องเลย
โคโศกงานศพเนาะ
เงานั้นตามเข้าไปสู่วันบ่มีเว้นหัน ย่ามเขาเอาหลังนอนบ่อ้อนน้ำนอนด้วย คันเขาโตนลงห้วยผู้ผาลายลั่นถึงต้นไม้ผาล้านด้านเขา เงาก็ตามน้ำเกี้ยวบ่เกี้ยวพันพนัง บ่ได้มีย่างเหินห้างไก่กันใดพี่น้องเอ้ยอันนี้ทำใดแท้การเกิดแก่เจ็บตายเด้อพี่น้องเด้อมันก็ติดตามคนนำสมไปเฮาพุ่นแล้ว จนไปเฮาชีวิตจิตใจอยู่นะครับ กะ สู้ชีวิตต่อไปไปเฮาก็ได้เนาะสร้างคุณงามความดี เออสู้ชีวิตก็คือคนเห็นเลยว่านักร้องดังพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติกินเหล้าขาวแล้วซอเดียวเฮ้ยเออ
เจอหวะ
เออซอเดียวอันเรื่องว้าย ถามบุคามหาวนเจอ ตายกับเกิดอยู่จะไปซอเดียวเร็วกันเพราะมันยาก กั้นเดียวนะครับตายกับเกิดเด้อ
นักปราชญ์ก็หลายเด้
พี่น้องเด้อเฮา
พี่น้องชุมชนคนในตำบลซอยเดียวงานศพงานท่าน
เกิดสิบล้านคนก็ตายเบิดสิบล้านคนนั่นล่ะ บ่มีผู้ใดใครอยู่ได้เบาดิ
ซอยเหลือเดี๋ยวนี้เป็นจำเป็นงานมีงานตีมงานแต่งงานปั๊บเพยละ
แต่ว่าตายไว้คนนั้นล่ะหวา
ซอยเดี๋ยวปานนี้ละ
อันนี้ก็ได้เด้อ
ล้างนี้ก็ได้นะนี่นะมันไม่โคต่อท่านไม่บาสเตลีเท่านี้ละ
นะครับ
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเด้นี่ก็อันมีได้มื้อนี้ก็ปู้โพดละ
ในคำโจมชมยอพระเก่าพระป่า
เห็นเจ้าของเนี่ยเฮ้ยเพิ่งอยู่ ยูทูบ พุ่นละ
งานขาวดำ ส่งสการ ร่างเล็กเป็นระเบิด
เนี่ย ว่าที่โซโทเคสสองเพิ่นเพิ่นมาหาคืนทางพี่ร้านคุยไปเสีย
สายจากที่เห็นแล้ว
เออนั่นเลยกัน
ร่วมด้วยช่วยกันส่งสการ
นั่นได้ ว่าที่โซโทเพิ่นเคสสองเพิ่นหินเตะเพิ่นเพิ่นไปลงมันมีลงทางนี้เนาะ
ไปก่อนหน้านั้นนะครับทางท่าน ผู้นำหมู่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเหรอ
บ้านเฮานักปราชญ์หลายได้นี่นักปราชญ์เตี้ยเพิ่นมีครบหมดแล้วนี่
ท่านผู้ใหญ่บุญชู มาตานะครับ
นักปราชญ์
แล้วก็ท่านผู้ใหญ่
คันบ่มีพี่น้องมาซอยนี่ก็ป้างานนี่ก็ได้มีแล้วเนาะ
จรัญศรีดอนนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก ท่านก็
คือเลยมี
จำกับไม้ใจฝัก
จะยาเอาไปเถอะคนละมองไหนบ่
เราเรียนพี่น้องเลย จะมาละโอนเอ็นมวย
ซอยไหมซอยไหมเอเจ้าไหมอะไร
อ่า
ถามแล้วไปซื้อนะ
บ่แน่บ่นอนไหน
ซอยเลยซอยเลย
เออเพราะว่า
เนื้อมันหลายอยู่ซอยรถ
คืนวันนับมือเคลื่อนพี่น้องเลยเด้อปีเดือนนับมือย้าย ความตายนับมือจนอายุคนนับมือหลาย ความตายนับมือจอพี่น้อง
จะออกแต่คำเว้าเรานี่ละหมาบนเฮากะมีอะไรอื่นดอกโอ้ย
แสนสามสีบอนเด้อแสนสีงอนสีงอ
มีจังหวะอื่นเพื่อเราดอกเออ
เอาไว้กับโบฟังนะครับชีวิตของคนเฮาพี่น้อง
เอาเลยเอาเลย
นับมือยาวไปข้างหลังได้ ชีวิตของคน
บริษัท ประธานบริษัทถาวรประธานหรือกรรมการ อุ้ยเพิ่นบอก เออพอดีให้เพิ่นวาดเนาะนะ อย่าพาไปทั่วทีมไหน เออระวัง
ตรงนี้ลูกเต้าเหล่าหลานประดับประดาตกแต่งหีบหอ เรือนหอหลังน้อยนะครับเสาเดียว ที่ไม่มีบ้านเลขที่ มีแต่คำว่าชาตะมรณะ ให้กับคุณแม่ยก ยกรักนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
คลิกไปก่อนเพิ่นทางหน้าเพิ่นเลยคลิกไปทางหน้าเพิ่นเลย
รอแต่พี่น้องเครือข่ายสายญาตินะครับร่วมด้วยช่วยกันจับสายโยงห่วงสายใยนะครับ รูปผู้วายชนถือเดินนำหน้า
คลิกย่างนำหน้าพระเลยไปไปก่อนพระเลยก็ได้ไปก่อนคลิกไปก่อน
นะ ติดตามด้วยพระคุณเจ้าแล้วก็พี่น้องญาติมิตร แต่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับชีวิตร่างกายสังขารของคนเราคนเฮานะครับพี่น้อง โอ้ยว่าอนิจจาสังขารเอ๋ย มาลงเอยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหวครับ
ส่งสการเยนเองเทื่อสุดท้ายกำลังไปสู่เมนวัดธงทิพย์ไปแล้ว
เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายเมื่อหายใจ ธาตุลมไฟน้ำดินก็สิ้นตาม นอนตัวแข็งแลสลดเมื่อหมดที่ เขาตราสังเอาใส่หีบแบบนี้เหรอเบิ้ล หลายๆคนหามครับ สู่ป่าช้าสิ้นชื่อเหลือแต่น้ำ ใครจะถามเรียกเราก็เปล่าตายครับนี่เลยหนอมนุษย์เรามีเท่านี้ หมดลงแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณปราศจากขาดหลงดับจากกายจักเลยอันเที่ยวรวดกันไหนเป็นนักพากย์ที่มาซับมาห้องมึงโคตรน้ำเดียวได้อยู่ กันโลวากำลังระบาดระยายอยู่นอน เสียโลดมันมาซ่องเบิ่งมันแน่ปากเดี๋ยวได้ดูโอ้ย เอาตั้งจิตตั้งใจนะครับทุกครั้งครับมาจับสายโยงครับ สุดท้ายบรรปลายของชีวิตแล้ว ตั้งจิตตั้งใจเด้อพี่น้องเด้อสำรวมกายวาจาใจเด้อให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ เพื่อ มีไม่หัดทำได้หัน บ่ได้ใช้รถบริการหลังการตายได้หรือเด้อ บรรยายไปตาม
นี่แหละเขาว่าว่านเข้าโตกว่านไปเพ้อเพ้อ คงคนหัวว่านบันจะเพิ่นจามทางมาเฮินมันมันเมียนว่านแล้วมันก็มีเกิดว่านเขาวัดตกเตกนี่แหละคือว่าน
สการ
เพื่อเป็นสติธรรมว่าเป็นเพื่อยังเขามาโค้เขาก็โค้ก็นี่แหละคือว่านการสิ้นสุดของคนสุดท้ายของคนก็คือนี้ละ
มาส่งทันสถาน แม่ซึ่งประการได้ทีเดียวนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งนำพาไปสู้ มันไปที่กับเฮามีน
ขอให้ผมสงใจนั่งสุภาพก็ได้ ก็ถือว่าตามวัยอันสมควรนะครับคุณแม่ยกลักษณ์ คุณทราบเด้อ เจ็ดสิบเก้าปีแดดเจ็ดสิบเก้าปีฝนเจ็ดสิบเก้าปีหนาว เกิดพศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบแปดไปแล้วดุนนี่เนาะ แปดสิบแปดแปดสิบเก้านี่ สมัยนายกรัฐมนตรีคนที่แปดของประเทศไทยไปแล้วนี่เนาะเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าปีนี่วะ นายกรัฐมนตรีคนที่แปดของประเทศไทยเพื่อนเพ้อ วัด ถวันนี่แหละประมาณนี้ถวัน ทำลงนาสวัสดิ์นี่แหละเด้อ นายกคนที่แปด ไอ้มหาวุฒินี่เกิดสมัยนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยคนที่เก่าเนี่ยขาเสือ นั่นเพื่อคนที่เก่ามาสั่น
เออ เพราะแล้วก็ฝนก็หลวงพ่อบนไปแล้วล่ะมื้อเช้านี่ก็ว่าบ่ให้มันมาตก
โรงทานกาแฟ มาเลยครับเด้อจากญาติธรรมของวัดทิพย์สวัสดิ์
ให้งานแล้วซะก่อนจังตกต้นอันนี้เออ มีแต่ญาติธรรมทั้งนั้นลูกศิษย์ลูก เดี๋ยวห้องน้ำทางโน้นก็มีก็ ถ้าใครมาแล้วก็ถือโอกาสนะ อืม วันนี้หัวหน้าอนามัยมาเด้อ ผู้อำนวยการสถานีอนามัยบ้านให้บ้านไร่ เพราะว่ามันมีมีนี้ก็มีทั้งนายกเทศมนตรีรองนายกเทศมนตรีทั้งสองผู้ขึ้นไปทอดผ้าให้
เออมีอะไรเหรอ นี่
เว้าไปเว้ามาย่องไปย่องมาพอแล้วจักเถื่อ เออ ก็อย่าไปเว้าหลายประวัติ เว้าจักน้อยพอละ เพราะว่าเว้าหลายก็บอกว่าบ่มียังดีขึ้นดอกแต่หลวงพ่อสร้างเจดีย์ร้อยล้านแต่ยังบ่ได้มาย่องได้ หลวงพ่อบ่ให้ย่องได้ พอเกินมันเกินไปพูดต่อ มันบอกต้องมาย่องกันดอกย่องอยู่ในกองไฟนี่มันใหม่แน่นอน เออเอาส่วนบ่แขกเด้อคนไหนเจ็บแข้งเจ็บขานั่งเก้าอี้ คนไหนไม่เจ็บแข้งเจ็บขาก็นั่งพื้น เออ เข้าที่ คนไหนที่จะนั่งเก้าอี้ ก็ให้นั่งเก้าอี้เจ็บแข้งเจ็บขาเออตชดคณะตชดเลื่อนมาทางด้านนี้ เออ เออเลื่อนเข้ามาร้อยก็รีบรีบ เออคนละไม้คนละมือ จับช่วยกันหยิบโน่นหยิบนี่ก็โอเค ถ้าเรามาแล้วไม่ช่วยกันงานก็ไม่เดิน เพราะฉะนั้นให้งานมันเดินมันก้าวหน้าไป งานจะเดินได้เราต้องดูแล แต่คนไหนที่ขาดตกบกพร่องยังไงก็พอแล้วพอแล้วเก้าอี้ไม่ต้องเข้ามาลูกพอแล้ว พอแล้วนี่ยังไม่เต็มอยู่พอพอ อย่าเอามามันขีดเธอถอยไปก่อนลูกพอพอ เออพอแล้วอย่าเข้ามามันไม่แขกไม่พอทางโรงครัวก็มีไปแจกทางโรงครัวเด้อ เก้าอี้พอแล้วด้านนี้นั่งพื้นเอาก็ได้พอโต๊ะยังไม่เต็มเออต้องฟังหลวงพ่อนะ เอออย่าเอาเข้ามาเยอะ เข้ามาเยอะไม่ได้เอาไปทางโรงครัวโน่น เออเพราะว่าทางนี้มันแคบพอแล้ว เออไปทางโรงครัวโน่น ขยับ ได้เวลาแล้วตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญ นายกเทศมนตรี ขึ้นตอนนี้ประธานคือนายกเทศมนตรี ธานีทองธิราชนายกเทศมนตรีของตำบลไร่ จะเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาคุณพระรัตนตรัย เพื่อเป็นการน้อมกายวาจาใจเข้าสู่คุณพระรัตนตรัยนั้นต่อไป
สัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาโสกายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตา ทุกขมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมาธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมาธรรมาโอปาริโนปานานิยธรรมาอนุปาริโนปานานิยธรรมาอนุปารินานุปานานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา
ขึ้นเป็นไตรต้นหรือว่าไตรเปิดนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีพิธี
เอ๊ะกำลังมากำลังมา เข้ามาป้อเข้ามาอยู่นี่เลยให้นางเสื้อลายกันครบบ่ นี่นะ เอายกยกสว่างเลยครับวางทับผ้าทับวางทับผ้าเลยครับ
คุณสถาพรประเทพานะครับรองคณะกรรมการผู้จัดการ ฝ่ายบัญชีการเงินนะครับของบริษัท ของบุญถาวร ดีเวลลอปเมนต์นะครับขอเรียนเชิญนะครับแล้วก็คุณ คุณทวีศักดิ์ทิพชาติเชิญเลยนะครับ
มีทันเนาะมีทันเนาะอยู่ไกลโพดเอาถ้าพร้อมแล้วเอาเลย เร็วๆกำลังมากำลังมาครับกำลังมา
ตัวแทนเลยครับ
กำลังมากำลังมา
โอ้มาอยู่ครับมาอยู่
มาอยู่มาอยู่
เออเป็นเจ้าภาพนะ
เจ้าภาพ มาเลยมาเลย มาเตรียมเข้ามาเตรียมเข้ามา
เออเชิญนะครับเชิญด้านในเลยนะครับ
วางวางทับท่าวางทับผ้าทับอันนั้นใส่เอออันละโอเคครับ
วางวางทับสายไว้เลยครับ ครับขอบคุณครับ
อนิจจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริสุจามาริสเรตเตวหังมาริสามินัตถิเมทัสสะสโย
ขอให้ดวงวิญญาณคุณแม่คุณยกแม่ยกรักพุทธชาติจงไปสู่ภพที่ดีภูมิที่ดีเด้อเออ เพราะว่าเรานี้มันแดดออกแล้วฝนมาตกดอก เออบางเรื่องมันมาญาณอันเป็นไปที่ดอกเนาะกำลังเห็นพิธี เออ เพราะว่าเทวดาเพิ่งก็เลยเงียวลงมาซะเออ เออยิงซ้ายซ้ายขวายิงซ้ายซ้ายขวาเด้อ เออลงลงให้ถูกต้องลงให้ถูกหลักเอออย่าไปสวนกันเด้อ ไปสวนกันแล้วขึ้นหลังก็ตำหน้าตำหน้าก็ได้ลงจักเถื่อเด้อ เออ เราต้องรู้จักระเบียบเด้อ พอเพิ่นสั่งแม่นเห็นได้จังสั่ง เพิ่นบ่ให้แจก ดอกไม้จันทร์บ้านใดเมืองใดหลวงพ่อว่าอยู่เรื่อยห้ามแจกเด้อคลัมเด้อ เออ เออแต่ก่อนก็หลวงพ่อให้อยู่เรื่อยวัดเทพสวัสดิ์เอาไปแจกแล้วใครจะไปรับ บ่ได้เด้เราต้องมาหยิบเอาเองเด้อดอกไม้จันทร์เด้อเพราะว่า งานไหนงานตายไม่มีใครอยากได้รับดอกไม้จันทร์สักคนเด้อ เออให้ไปหยิบเอา อันนี้นะคือเป็นหลักหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์หลักการเด้อเออถ้าเราเฮ็ดถูกต้องตามประเพณี เออฮีตสิบสองข้องสิบสี่ฮีตเก้าข้องหลัง มันจึงถูกต้องตามไม่ถูกต้องบ่ได้ ก็เลยว่าให้เราทำให้มันถูกต้อง ก็เลยให้ถูกต้องเด้อเออขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้แล้วก็ลงจริงซ้ายนี่ ที่ได้มาผอโรงเรียนบ้านไร่บ้านให้ แล้ว โรงพยาบาลอนามัยของบ้านให้บ้านไร่พอเห็นใครมาจักคน หลวงพ่อก็ที่เว้าได้แล้วบัดนี้ท่านไปขอก็ที่ว่าให้แล้วบัดนี้ เออที่ผ่านมางานศพผู้ขา ถ้าเป็นผู้ขาไปขอผู้ขาผู้ขาก็สิปฏิเสธก่อน บ่เอาแล้ว คำว่างานตรงนี้เป็นงานตรงที่บอกไปบอกมาโอ้หลวงพ่อติด ติดอยู่เรื่อย ตีญาติพี่น้อง ไปหาหลวงพ่อเถอะเฮ็ดผ้าป่าให้หน่อยเด้อว่า ไปไปพอโรงเรียนปฏิพัฒน์ ปฏิพัฒน์บอก อยู่บ้านใด อยู่ในเมืองอยู่มุมใด ยังโก้ เขาเป็นข้าวจะโดนจะมาเป็นพออยู่นี่ จนคอยเล่าจะเจ้านั้นตำบลบ้านให้
เอาเยอะแท้เอาแล้ว
เจ้าจะเป็นพอบอก บ้าเป็นเผยคอยกับพอไปใกล้ไปจะเพื่อ คอยกับคือว่าวอะไรก็จะไปซื้อกันไปไปหาก็จะซื้อไปบ่ไปหาก็ไปซื้อเลย เด้อไปดูมาก็ที่ไปถวายก็ถือเลขแต่ก่อน ก็ก็ไม่ได้ถวายแต่ก็จะไปโจกพระบาทสมเด็จพระเจ้าขึ้นนะ เนาะเดี๋ยวพวกที่ท่านลง เนาะน้องอย่าไปอย่าไปงงเลยเจ้าห้องจะรอดรอดว่าวไปห้องในลิงลม ว้าวมาซื้อมันเป็นยังไงเนาะเก็บเก้าอี้เด้อลูกเด้อ มีกอง
ฟ้าทางพี่นี่ไหลพี่นี่เออฟ้าไปทางพี่นี่ไหล ฟ้าทางนี้บ้านพี่บ้านไปนี่นี่เออ
สั่งมีเออต่อไปนี้ให้ยศแท่งเสียนกาได้อันนี้นะเออทางทุกคอยกับมีเฮาสู่เจ้าเนี่ยก้มหน้าอยู่ได้งายตาอยู่เป้าได้เคยเออก็จะใส่แก้วใส่เคยอันนี้สู่เจ้ากับมันได้บกได้คล้องเผลอได้ปฏิบัติหน้าที่ดีเลิศดีประเสริฐอันนี้ทางตุกคอยกับลุงตาด้วยกับบ่มีเผลอมาตอบคุณแทนคุณและมีขันหาเออแล้วมามอบพระสุเจ้ากับใกล้ตัวโลกอันนี้ป้าเขาป้าหนึ่งเออมาเคาะหนึ่งเออมามอบมามาเหี่ยวสุเจ้าเธออยู่ดีมีเหตุเจ็บยาใดใครจะมีเธอมีอายุวันนะสุขะภละสุขะจำเริญมันยืนเจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อ
เอาวันนี้สุดท้ายแล้ว ผู้แก้เพื่อเฮือชาติผู้แห่แก้เพื่อเคยแล้วผู้แห่มันมาแล้ว นี่แหละผู้แห่แก้ออกแก้เฮือชาติประเพณีผู้ไทย แค่การใช้งานพอซบผู้แห่เพื่อซอยเลยสู้เคย
มือเดียวนี้นะ อาหารกวาดมือใดกวาดมือใดอันนี้
ผู้เพื่อลานนางวันนี้ผู้เพื่อเดียว
มีกวาดเขามีกวาดเขามีกวาดเขาเธอขวัญเจ้ามาโฮมเด้อพอสิเกตเมื่อเมื่อนี้ละคอยนี่แหละได้มาผู้แข่งตักได้มายักแขนเอาผู้เบื้องซ้ายเฮาขวัญเจ้ามาผู้เบื้องขวาขวัญเจ้าเต่าผู้บนเสาเฮาขวัญเจ้าโฮมมาได้เก่าขวัญวันนอนไม่เฮาไปนำพีเมื่อนี่นำเพิ่นเฮาเจ้ามาเล่นยิ่งถึงพระง่ายอุใส่ถึงพระเขาสูงเพ่งไม้มีเฮาเจ้าหักสูงเพ่งรักมีเจ้าคนพี่เจ็บก็ตกเสื้อปลาไม้พี่ไข่ตกเสื้อปลาเหล่าปลาคา นอนหลับเขาจะได้เงินพันนอนฝันเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นเขาจะได้เงินแสนแบนมือไปในแก้วมณีโจทย์โทษหายจะมาพานมันหายจะมาเบียดคนเบียดคือคนจิบหายผีเบียดคือผีตายวะละยูวะละโยวะละโลอมสายะนะโมพุทธายะนะมะปะทาพี่กะนะมะมาได้เขาขวัญวันนอนขวัญจะวิตผู้น้อยนาพาน้อยใหญ่ก็คือมาเสมนี้วันนี้ขวัญจะไปกินเขาน้ำผีก็เจ้าหาแค่มาน้ำผีก็เจ้าข้าเจ้ามาได้ทองเป้ามาเอาแล้วก็เจ้าซึ่งดอกจานมาเอาแล้วคือเจ้าบ้านดอกไม้มีเฮงมนกเขามีเฮงเงานกเขาต่อไปนี้ให้กินเขาตกท้องนาตกท้องเฮาจะมีอายุวันนะสุขะภาละมันยืนเจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสาธุสาธุ เป็นวันสันวันชอบบุประกอบยามดีวันเศรษฐีและได้โชคคอยนี่แหละได้มาผู้แข่งตักยักแขนเอามาได้เขาขวัญวันนอนมีเฮอบอมมือสุหัวสงากาแข่งหัวแข่งปันฝากาปันตะเวนคนเด็ดจะได้ทองคนลงจะได้ทึกเสือปัดหลังจะยันลงไปป้าเสือปัดบ้าจะยันลงในเฮือนในห้าง เธอมาอยู่นำลูกนำเมนำพี่นำน้องพี่น้องเขายังนาลูกตาเขายังเมื่อพอซ้ำเพิ่มริจาตีคนนี้มันจะฟาดเธอจะมาเป็นกอกิ่งกอข้ามาเป็นป้าผู้ออยู่สูงสภะพุทธาสภะธรรมาสภะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถีปวันตุเตเจริญรุ่งเรือง
พนมมือข้างหนึ่งมือซ้ายพนมมือพนมมือไว้ข้างซ้ายพนมมือ ยกยกยกพนมมือไว้ คนละคนละประเพณียากเลย ใช่ไหม คนละประเพณียาก เอาแล้วขาวไหม